สวัสดีนะคะ สวัสดีเช้าวันพุธตอนสายๆนะคะ วันนี้โยม ม้าแมวก็พาเด็กๆออกมาเดินเล่นเหมือนเดิมค่ะนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อที่มีแต่คลิปเดียวๆ มีแต่เด็ก สองตัวน่ารักกับคนแก่คนหนึ่งนะคะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้คนแก่คนนี้ด้วยนะคะ ถึงจะเป็นคนแก่ที่เอ่อพูดเยอะหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะ แต่โยมก็ดีใจเนาะโยมมีความสุขเนาะ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ปกติโยมจะอยู่แต่ความเงียบนะคะ มา รู้จักทุกคนเนี่ยโยมดีใจมากเลยนะคะ โยมมีความสุขหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะนะคะ เหมือนกับเป็นเด็กสาวขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ หยอกๆนะคะพูดเล่นนะคะโยมชอบสนุกนะคะ อย่างที่วันนี้โยมไปถอนฟันมานะคะ ถอนจะหมดปากแล้วนะคะ แต่โยมก็ยังยิ้มได้นะคะ ต่อไปเราก็ทำงานหาเงินทำฟันนะคะ เพื่อ ตัวเองนะคะ เราต้องรักตัวเองนะคะ เราเลยครึ่งหนึ่งของชีวิตมาแล้วนะคะ อยู่เสี้ยวเดียวของชีวิตเราก็ต้องรักตัวเองนะคะ อะไรที่เราทำทำให้เรามีความสุขเราก็จะทำนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ยัง เข้ามาติดตามหยบนะคะ ดูหยบนะคะ ตาตูบหมดเลยนะคะ สงสัยฤทธิ์ของยาชายังไม่หมดนะคะ โอ้โห ถอนตั้งสองซี่เนี่ย หยบยังไม่ให้เห็นใครเห็นหน้าหยบจริงๆจังๆนะคะหยบต้องให้ทำฟันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าเห็นใครเห็นหยบแล้วเขาจะวิ่งหนีทันทีนะคะ แต่จิตใจหยบยังเหมือนเดิมค่ะ ยังเป็นหญิงแกร่งรักในความจริงพูดจริงทำจริงนะคะ แต่บางครั้งการพูดตรงไปก็ไม่ดีนะคะ แต่เป็นนิสัยเนาะเอาละ ดูเด็กๆดีกว่านะ นะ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 เรามาทางนี้เราก็ <laughs> ฝนเหมือนจะตกนะคะ อากาศก็หนาวนะคะ เสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่นะที่ขันยาไม่ได้ใส่นะคะ ไปจ้าค่ะเดิน ตอนนี้ชาชานำทีมเต้งๆนำทีมนะคะหยบก็เดินตามนะคะ เมื่อเรายืนพูดอยู่คนเดียวนะคะเขาก็มองด้วยความสงสัย เดี๋ยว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 เต้งเต้งนะคะ เอาอีกแล้วนะคะเฮ้ย โอ้ยไม่ทันนะคะ โอ้ย เนาะ ไป ตอบก่อนตอบก่อน ต่อคลิปนะคะต่อคลิปนะคะ เราก็เดินมาสถานอีกสถานที่หนึ่งนะคะ โอ้โหอันนี้เด็กๆดื้อมากเลยนะคะ หยบนี่เหนื่อยเลยนะคะเจ้าชานี่ดึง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 เลยนะคะ เด็กสองคนไม่เชื่อฟังนะคะ เขาจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อีกคนจะไปเหนือ อีกคนจะไปใต้นะคะ ภาษาฮ่องกงก็เย็ดตงเย็ดไซนะคะ อีกคนเหนืออีกคนใต้นะคะ โอ้โห เหนื่อยเลยวันนี้นะคะ เอาเด็กๆสองคนนี้วันนี้เหนื่อยนะคะ ไม่ฟังโยกเลยนะคะ เราก็ไม่อยากจะดึงเขานะคะ เพราะว่าเอ่อดึงเขาเราก็สงสารเขานะคะ เพราะเรายังไม่อยาก เอ่อเขาเรียกอะไรถู อะไรเนาะภาษาไทยลืมแล้วนะถูรี่ถูกังถูอะไรนี่แหละประมาณนั้นนะคะ <laughs> อีกคนนึงไปเหนืออีกคนลงใต้นะคะ เขาจะไม่เดินด้วยกันนะคะ อีกคนนึงตกอีกคนตะวันออกนี่นะคะ ทำให้โยบเหนื่อยมากเลยนะคะ ดูช้าๆนะคะ ที่ดึงสุดสุดกำลังเขานะคะเพราะเขาแข็งแรงนะคะ เต้งๆยังดีกว่าช้าๆนะคะเต้งๆยังเชื่อฟังหน่อย ช้าๆไม่ฟังอะไรเลยนะคะเนี่ยดูโยบดึงเขานะคะ เราก็ไม่อยากดุอยากด่าเขานะคะเพราะเราก็สงสารเขาเนาะเขาเป็น เขาเป็นสัตว์นะคะบางทีเขาอาจจะฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแต่การที่โยบคิดอย่างนี้นะคะเหมือนกับว่าคิดผิดนะคะทุกคนว่าโยบคิดอย่างนี้คิดผิดนะคะ ไม่สอนเขานะคะเขาก็เลยไม่ฟังนะคะ ตามใจตะพึดตะพือนะคะคือเราตามใจนะคะ ตามใจตั้งแต่คนยันหมายันแมวนะคะถ้ามีปลามีเต่าก็คงจะตามใจเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ตามใจทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ นี่คือจุดอ่อนของหยบนะคะคือตามใจนะคะ ขอหยุดพักก่อนนะยังไม่ได้คลิปเลยนะ หยุดพักก่อนหยุดพักก่อนไปใกล้ถังขยะเราไม่เอาอยู่ถังขยะนะคะลูกๆหยุดก่อนหยุดก่อนเต้ง เต้งหนูจะไปไหนลูก นะคะถ้าเต้งดื้อนะคะถ้ายังถ่ายคลิปจบนะคะจะอุ้มเอานะคะ เต้งเดินเยอะไม่ได้นะคะ ฮัลโหลฮัลโหล รถจักรยานต้องหลีกเรานะคะเพราะเราอยู่ เราอยู่กลางถนนนะคะอืม ไปถอนฟันมาเหมือนเลือดมันจะออกมามันอุ่นๆนะคะ รู้สึกว่าเลือดยังไม่หยุดนะคะอืม อืม มันมีความอุ่นออกมานิดหน่อยๆเป็นริมเป็นริมไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวก็หายนะคะ มันไม่ปวดก็โอเคแล้วนะคะแค่นี้นิดหน่อยๆเองนะคะ ที่เราต้องเจ็บปวดก็คือเราต้องไปหาหมอบ่อยๆนะคะต้องเสียเงินบ่อยๆนะคะ โชคดีที่นายออกให้นะคะ ไปแต่ละครั้งทีละพันเหรียญพันเหรียญนะคะ อาทิตย์ละพันเหรียญก็ว่าได้นะคะแต่นายออกให้หมดนะคะ เราก็บอกว่าฉันอยากออกเองนะฉันไม่สบายใจเขาก็ ยังไม่รู้อะไรกันนะคะรอดูก่อนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะ เก็บเงินไว้ก่อนนะคะ ถึงเวลาจริงๆเราอาจจะออกเองก็ได้นะคะเราต้องใส่ฟันนะคะ ต้องใส่ฟันปลอมพูดง่ายๆ <laughs> เราต้องใส่ฟันปลอมนะคะ อืม ฟันโยบไม่ดีนะคะ แต่โยบก็คิดว่าโยบคงเอ่ออายุเยอะแล้วนะคะ แล้วไม่คิดจะมี แก่แล้วนะคะ ก็จะเข้าวัดเข้าวาโยบก็เลยไม่กลัวนะคะ อันไหนปวดโยบก็ถอนนะคะ เวลาปวดมันทรมานนะคะ ถอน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 แล้วเราก็มาใส่ฟันปลอมเอาเนาะ แต่โยบก็คิดอยู่จะใส่แบบไหนนะคะ แบบถูกแบบแพงนะคะ เราต้องคิดนะคะ อยากใส่ใส่แบบแพงๆก็เสียดายเงินนะคะ โอ้โหซี่หนึ่งที่ละหมื่นสองหมื่นนะคะหมื่นเหรียญนะคะหมื่นเหรียญฮ่องกงนะคะ ไม่ใช่ของถูกๆนะคะ เราก็ต้องคิดนะคะ เราคงจะอายุเยอะแล้วนะเอาแบบถูกๆก็ได้นะเราคิดอย่างนี้เนาะ พูดเรื่องหมามาเรื่องคนนะคะ <laughs> เอาละขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยเป็นให้กำลังใจให้หยบด้วยนะคะแก่แล้วก็ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ไม่ว่าจะโรค ฟันผุฟันหักฟันคอนะคะ หรือจะโรคประจำตัว ปวดหัวเป็นไข้นะคะ เราก็ต้องต่อสู้กันนะคะ เรามีชีวิตอยู่เราก็ต้องต่อสู้ด้วยทุกๆแบบนะคะ เราก็ต้องยืนได้ด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะ ไปยืมยืมคนอื่นเขาไม่ได้นะคะต้องยืมด้วยลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะ ใครที่โทรโทรศัพท์หาโยบนะคะ เขาคงไม่ฟังโยบหรอกเขาอยู่ใน เฟซบุ๊ก เนาะ เฮ้ยนะ เราก็ตัวคนเดียวนะหาเงินคนเดียวนะคะอยากจะบ่นจังเลยนะ เต้งๆหางนะ อยากจะบ่นจริงๆจังๆนะคะ เราให้เขาไม่รู้จักพอนะคะ ไม่ใช่ลูกเรานะคะครอบครัวเขาทั้งครอบครัวนะคะเหมือนกับเขาจะไม่ทำงานนะคะ พวกนั้นนะก็บอกให้บล็อกบล็อกบล็อกไปเลยอย่าไปเอาไว้นะคะแต่เราก็สงสารเขานะคะเกิดเขาเป็นอะไรไปเดือดร้อนจริงๆเราพอช่วยเขาได้นะคะแต่เขาก็เกินไปนะคะ จะเอาทุกเดือนให้ได้นะคะเออ ก็บ่นให้ฟังหน่อยนะคะญาติ ญาติญาตินะคะญาติญาติไม่ใช่ลูกตัวเองไม่ใช่หลานตัวเองนะคะแต่ก็เป็นญาติญาตินะคะ บ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะไม่รู้จักเกรงใจเนาะแต่เราก็โอ๊ย โทรมาพอเราบอกว่าไม่มีครั้งเดียวนะวางโทรศัพท์ ปั้งแล้วก็หนีเลยนะคะ ก็ไม่ถามเราว่าเราเป็นอะไรไม่ไม่หรือเปล่านะคะเราว่าเราไม่มีนะ แค่นี้แหละค่ะ ไม่ฟังอะไรเราเลยนะคะโอ้คิดไปคิดมาก็น่าบล็อกนะ โอ้ยหมาตัวโตมาเยอะเลยเนี่ยนู่นนะคะ โน่นเพื่อนเรานะคะไปแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนเรานะคะไปแล้วนะคะคน บ้านจรนะคะ ไปแล้วค่ะหมาตัวโตนะคะไม่มีอะไรนะคะ ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะอาจจะมีอะไรที่ <laughs> นอกเรื่องนอกราวนะคะขอโทษขออภัยเลยโทรศัพท์มันเข้ามาไหมโยมก็ไม่รับนะคะปฏิเสธไปแล้วนะคะ รับก็เสียเงินนะคะไม่รับดีกว่าเดี๋ยวโยมใจอ่อนนะคะบายบายค่ะ จบคลิปไว้ที่เต้งๆช้าๆเห็นเด็กนะคะเด็กเมื่อกี้นะไร้บ้านนะคะจะไม่ยอมนะคะ บายบายนะคะ